ตอนนี้เนี่ยเราก็หยิบยกขึ้นมาแล้วก็ให้ความสำคัญมากก็คือในเรื่องของการสัญจรการข้ามทางม้าลายต่างๆเนี่ยเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับตอนนี้เองเนี่ยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนทุกจังหวัดครับเขาจะมีการ
อืม
kick off รณรงค์ลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่ 21 ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้ครับพร้อมสร้างความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องในทุกๆเดือนด้วยกันครับ โดยทางด้านของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานกรรมการและผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนนะครับก็เปิดเผยว่าจากกรณีรถจักรยานยนต์ชนคนเดินข้ามถนนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตบริเวณทางข้ามเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะคณะกรรมการนโยบายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติก็มีการสั่งการครับไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนทุกจังหวัดจัดกิจกรรมสัปดาห์การรณรงค์ภายใต้ชื่อการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุ บริเวณทางข้ามจัดขึ้นครับระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2565 ด้วยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดโดยให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบดำเนินคดีกับผู้ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายให้ได้รับโทษอย่างสูงสุดนะครับเพื่อให้ผู้ขับขี่เคร่งครัดปฏิบัติตามกฎหมายเร่งปรับปรุงบริเวณทางข้ามให้มีความปลอดภัยจัดทำเครื่องหมายจราจรบนพื้นผิวถนนจัดทำป้ายเตือนและป้ายสัญลักษณ์ให้ผู้ขับขี่และผู้ข้ามถนนเห็นได้ชัดเจนด้วยนะฮะ
นอกจากนี้นะคะยังมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ในสถานศึกษาเพื่อให้ความปลอดภัย โดยเฉพาะบริเวณทางข้ามที่โรงเรียนนะคะ รณรงค์สร้างจิตสำนึกให้ผู้ขับขี่เนี่ยลดความเร็วในเขตชุมชน โรงเรียน สถานพยาบาล โดยเฉพาะการหยุดให้คนข้ามทางม้าลาย ตลอดจนสร้างความตระหนักถึงความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น จากการขับขี่รถที่ไม่มีวินัย ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร และให้จัดกิจกรรมรณรงค์ขึ้นนะคะ ทุกเดือน โดยกำหนดให้วันที่ 21 ของทุกเดือนค่ะ เป็นเป้าหมายในการรณรงค์ค่ะ
ครับผมก็เป็นการสร้างความปลอดภัยนะครับ
ใช่ค่ะ
ให้กับคนที่ข้ามทางม้าลายต่างๆด้วยนะฮะเพราะว่าโอ้โหเราได้เห็นข่าวเนี่ยบางทีคนก็พลั้งเผลอลืมไปว่าเห็นทางม้าลายไม่จอดรถเลยนะฮะขับเร็วเลยนะฮะ
อืม